ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องพิษของยาเสพติด ที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยมีกรณีลูกนะครับหลอนยาแล้วก็ทุบทำร้าย แม่ตัวเองทุบตีแม่ตัวเองเนี่ยเอาท่อนเหล็กเนี่ยมาทุบแถมยังทุบพ่อเลี้ยงจนกระทั่งเสียชีวิตส่วนแม่เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยอ้างบอกว่าเนี่ยเห็นแม่เนี่ยเป็นต้นไม้ไปซะแล้วนะครับ นี่ทางตำรวจสภ.บ้านหมอนะครับเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีหลังจากได้รับแจ้งบอกว่ามีคนตายครับถูกทำร้ายชื่อนายสุวรรณอายุ 62 ปีเป็นพ่อเลี้ยงนะครับส่วนคนที่ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสชื่อนางสำราญอายุ 48 เป็นแม่แท้ๆของผู้ก่อเหตุ ส่วนตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อนายสามารถอายุ 34 หลังจากก่อเหตุก็หนีเข้าไปหลบอยู่ในป่าละเมาะทางตำรวจพร้อมกับกู้ภัยก็ปิดล้อม แล้วก็พยายามที่จะไกล่เกลี่ยให้มอบตัวสุดท้ายเนี่ย ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็สามารถที่จะควบคุมตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายสามารถในสภาพอาการเบลอๆครับเดี๋ยวไปดูหน่อยฮะ
ไม้พองอะไร
อ๋อใช้ติ้ว
แล้วทำไมฆ่าเพราะอะไร
เจล ไม่ใช่ไอ้ตรงเนี้ย
ไม่ทำไมถึงตีอ่ะ
ตีแม่เพราะอะไร
ไม่ทำไมถึงตีพ่อตีแม่
พี่เคลียร์บอกให้เคลียร์เลยคนเคลียร์ให้หมดอย่าถอยรถตำรวจเข้ามา
ใช้ดิวตีไอ้ดิวตีหน่อยครับตีเนี่ยเงืองในกันอยู่เลย
เสพยาเปล่า
เสพ
เสพเยอะเปล่า
ก็ไม่เยอะ
ซึ่งระหว่างที่คุมตัวนายสามารถไปโรงพักเนี่ยญาติโอ้โหมาตะโกนสาปแช่งเลยนะครับ บอกว่าแบบนี้เนี่ยให้ไปตายในคุกซะเลยเอาเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยฮะ
กลัวตายด้วยเหรอกลัวตายเหรอ มึงต้องไปตายในคุก เปิดให้เขาดูแล้ว ตอนมึงฆ่าเขามึงไม่
นี่นะครับญาติเนี่ยสาปแช่งเลยนะครับหนึ่งในนั้นน้องชายของผู้เสียชีวิตนายสมชาติ บอกนะครับบอกว่าเนี่ยเคยเห็นนายสามารถชอบแอบอยู่ตามป่าหน้าบ้านเมื่อหิวข้าวก็จะเดินออกมากินข้าวที่บ้านนี้เป็นประจำซึ่งนางสำราญที่เป็นแม่เนี่ยด้วยความรักลูกก็จะทำอาหารไว้ให้ตลอดนะครับ
ไม่เคยเข้าใจนะครับ
ก็ไม่นึกว่าจะมาก่อเหตุเนี่ยทำร้ายแม่จนกระทั่งสาหัสแล้วก็ฆ่าพ่อเลี้ยงตายเอาเดี๋ยวลองฟังน้องชายผู้เสียชีวิตหน่อย
กินแกอะไรอยากแกจะต้องผมก็ไม่เคยเข้าใจนะครับแต่ผมเวลามาเที่ยวหาพี่ทีไรแกจะอยู่แต่ข้างป่าครับ ข้างป่าทางเข้าบ้านเนี่ย ขาออกไปอยู่ซ้ายมือครับจะมีตรงเปครับเขาจะอยู่ตรงนั้นประจำตรงนี้ผมไม่รู้เรื่องด้วยครับ แต่เวลาถ้าผมมาเที่ยวหาพี่แกจะอยู่แกส่วนตัวประจำครับ แกจะไม่มา วุ่นครับเวลาแกจะกินจะอะไรแกจะต้องมาหากินเองแต่ที่ว่าที่ทะเลาะกันไม่เคยเห็นสักทีครับ มีล่าสุดเนี่ยครับ
นี่นะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณเบนซ์พรชัยนะครับนักข่าว Workpoint เนี่ยก็เดินทางไปที่โรงพักบ้านหมอ ซึ่งจังหวะนั้นเองคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ก็กำลังนำตัวนายสามารถผู้ก่อเหตุเนี่ย เข้าไปควบคุมอยู่ที่ห้องขังนะครับระหว่างนั้นเนี่ยยังมีอาการมึนๆงงๆเมาๆอยู่พูดจาไม่รู้เรื่องโดยอ้างบอกว่าที่ลงมือก่อเหตุเป็นเพราะว่าเห็นพ่อกับแม่เนี่ยเป็นต้นไม้และตอนนี้ก็รู้สึกผิดอยากจะขอโทษเอาเดี๋ยวดูช่วงนี้หน่อยฮะ
ยังงงๆอยู่ครับ ยังงงๆอยู่ครับ ก็ยากอยู่ครับ
ทำไมเราถึงทำอะคะพี่ทำไมเราถึงตีพ่อ
ก็ ลืมครับ
ลืมอะไรคะ
เผลอตัวครับ ยังงงๆอยู่ครับ
เผลอตัวนะครับคือเสพยาเขาบอกติดยาหนักเลยคุณผู้ชมฮะ
ก็ยากอยู่ครับ
ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่หมู่ 4 ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ
แล้วก็พอติดเหล้า
ไปคุยกับนางสาวสิริพรเทียงจันทร์ซึ่งเป็นอดีตแฟนสาวของนายสามารถนะครับ บอกว่าอดีตเนี่ย นายสามารถเคยไปสาบานอยู่ที่วัดหนองตอนบอกว่าตัวเองนั้นจะเลิกเหล้าตลอดชีวิต แต่หลังจากสาบานเวลาผ่านไปได้เพียง1 ปีผู้ก่อเหตุก็ทะเลาะกับแม่จึงทำให้เกิดความเครียดแล้วก็กลับไปกินเหล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับอดีตแฟนสาวบอกว่าหลังจากที่นายสามารถกลับมากินเหล้าชีวิตก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆจากที่เป็นคนมีงานทำก็โดนไล่ออก แล้วก็เริ่มคิดว่าพ่อกับแม่นั้นไม่ใช่พ่อแม่ตัวเองเอาเดี๋ยวลองฟังอดีตแฟนหน่อย
เหมือนทำได้ประมาณปีแล้วก็พอติดเหล้าแล้วเขาก็แม่เขาก็เลยขอให้ไปเลิกเหล้า
อืมไปเลิกที่ไหน
ไปเลิกที่วัดหนองตอนค่ะไปสาบาน
อา
แล้วพอทางนี้ เหมือนทำได้ประมาณปี2 ปีนะแล้วก็ทะเลาะกับแม่
อืม
ก็เลยซื้อเหล้ามากินเลย
อืม
ไม่ถอนคำสาบานตอนนี้ก็ยังไม่ถอน
อืมเราเชื่อไหมว่า
ก็คิดเหมือนกันว่าอาจจะเป็นเพราะตรงนี้ด้วยคือไม่ทำงานไม่เอาอะไรเลย
อืม
ไม่เอาอะไรสักอย่างแบบ หยุดเลยแบบว่าทำอยู่ตัวเองแบบเหมือนคนบ้าอยู่บ้านคิดว่าแม่ไม่ใช่แม่ด่าแม่
อืม
คือแต่แม่เขาก็เขารักลูกเขาแหละ
คือนอกจากติดเหล้าแล้วก็ติดยาด้วยนะคุณผู้ชมฮะ ทั้งเหล้าทั้งยาเนี่ยนะครับเป็นประจำแล้วก็เคยอาละวาดเนี่ยทำร้ายคนในชุมชนได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้ มีข้อมูลบอกว่า นายสามารถในอดีตเนี่ยเคยถูกจำคุกในคดีฆ่าคนตาย แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวมาได้10 ปีแล้วหลังจากออกมาจากคุกก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอาชีพอะไรนะครับแล้วก็ชอบกินเหล้าด้วยนะครับนี่นะฮะ